สวัสดีครับอ่ะวันนี้นะผมจะพูดถึงการตีเหล็กให้ดีและมีคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของ contact ที่ดีนะครับ ทิศทางที่ดีแล้วก็ระยะที่ดีนะครับสามอย่างนี้ครับทำได้ง่ายๆ โดยการควบคุมแขนขวาให้ทำงานแบบถูกต้องตั้งแต่การ set up นะครับ ตั้งแต่การขึ้นไปสู่ backswing แล้วก็ตั้งแต่การ downswing ลงมาเลยนะครับ เพียงแค่คุณเข้าใจการทำงานของแขนขวาทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้คุณทำทั้ง สาม อย่างที่ผมพูดมาได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยต้องเข้าใจก่อนแขนขวาทำงานยังไงในสวิงของกอล์ฟนะครับ อย่างแรกนะครับเวลา set up เนี่ยแขนขวาจะทำงานแบบที่เป็นมุมของการหงายออกเนาะ external rotation ของหัวไหล่นะครับ เป็นมุมหงายออกของ forearm นะครับ แล้วก็เป็นมุมที่อยู่ท่านี้ นะครับ อ่า เนี่ยจะเห็นว่าแขนขวาจะต้อง set up ในท่าที่เป็นศอกจิ้มพุงลงมานะครับ อันนี้พูดถึง set up อย่างเดียวก่อนนะ คราวนี้สิ่งที่ผมเห็นบ่อยๆ เลยเวลาลูกศิษย์ทำผิดนะครับ หรือว่าคนที่เข้ามาเรียนทำผิดนะครับ อย่างแรกเวลา set up คือทุกคนพยายามจะคว่ำแขนขวาลง คว่ำมือขวาลง แล้วมาจับ grip ก็คือเป็นท่านี้นะครับ พอแขนขวาตรงสิ่งที่เกิดตามมาก็คือไหล่ขวาเนี่ยครับ มันดันหมุนเข้า มันดันเป็น internal rotation อยู่เนาะ แล้วก็ forearm เนี่ยครับ ช่วงท้องแขนเนี่ยครับ มันดันคว่ำลงอยู่นะครับ แล้วมือขวาก็คว่ำลงท่านี้เนี่ยพยายามให้ศอกขวาตรง คราวนี้แค่ set up แบบนี้ครับ ก็ส่งผลเสียไปตลอดสวิงเลย เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการ set up แบบนี้ทำให้แขนขวาตรงอะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแรกเลย แขนขวาไม่พร้อมอยู่ในมุมที่จะต้องถูกพับเนาะ เพราะฉะนั้นใน backswing ก็จะเป็นท่าที่ ต้องดึงขึ้นท่านี้นะครับ อ่าไม่ไม่พร้อมที่จะถูกพับ ไม่พร้อมที่ถูกใช้งานนะครับ พอแค่แขนขวาตรงเนี่ย ตอนขึ้นมาก็จะเห็นศอกขวาที่มันเป็นมุมแปลกๆแล้วกางออกดึงขึ้นนะครับ หรือบางคนพอ set up ท่านี้ แล้วพอจะขึ้นก็พยายามจะหมุนแขนขวา ก็ทำให้หน้าไม้เปิดไม้ roll in เข้าไปข้างใน away ก็ในสุดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ set up อย่างเดียว แขนขวาอยู่ไม่ถูกมุม ส่งผลเสียไปตลอดสวิงเลยนะครับ ไม่พูดถึง downswing นะ คราวนี้แค่ set up เนี่ยเป็นมุมนี้ backswing ขึ้นไปอยู่ไม่ถูกมุม downswing ยิ่งหนักเลยครับ แขนขวายิ่งเหยียดออกนะครับ เหยียดออกปุ๊บทำให้ไม้มันเคลื่องออกมาเนาะ low point control จุดต่ำสุดก็ควบคุมไม่ได้ contact ไม่ดีละหนึ่ง อันที่ สอง ทิศทางควบคุมไม่ได้เพราะว่าแขนขวาเหยียดออก ไม้ก็ลงมาจาก outside in over the top over the plane ลงมาลูกบอลก็ เลี้ยวจากซ้ายไปขวาเยอะนะครับ สาม เสียระยะ เพราะว่าแขนขวามันเคลื่องออกมาอย่างเงี้ยครับทำให้ไอ้มุม zero cocking ของเราเนี่ยครับหรือว่าแขนมาเหยียดตรงกับก้านไม้กอล์ฟมันอยู่ก่อนถึงจุดที่มันควรจะอยู่ มันมาอยู่ตรงนี้ อ่า zero cocking มันควรจะอยู่หลังจาก impact ไปแล้ว ก็คือแขนกับก้านไม้กอล์ฟเหยียดเป็นมุมเดียวกันเนี่ยหลังจากโดนลูกไปแล้วเห็นไหมแค่แขนขวาอยู่ในมุมที่ไม่ถูกต้องตอน set up เนี่ยครับ ส่งผลเสียตลอดสวิงเลยเนาะ คราวนี้เราจะมาแก้กันยังไงดี ก่อนจะไปดูวิธีฝึกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ไปดูวิธีฝึกกันครับ วิธีแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ เอาขวดน้ำมาก่อน หนึ่ง ขวด ถ้าใครเคยเล่นฟิตเนสนะครับ ท่านี้จะเป็นท่าที่เหมือนกับท่า bicep curl นะ bicep curl คือการที่เรา หงายแขนออก แล้วก็ เล่นตรง bicep ตรงนี้เนาะอ่าออกกำลังกายช่วงนี้ bicep curl เนี่ยท่านี้ทำท่านี้ก่อนเลยนะครับท่านี้ไม่มีใครทำ bicep curl แล้วคว่ำแขนลงนี้เนาะอ่ามันก็จะไม่ใช่ bicep curl ละอ่าหงายแขนออกนะครับหงายแขนออก คว่ำแขนขึ้นนะครับอ่านี่คือท่า set up ก่อนนะ แล้วก็เวลา back swing นะครับ เราจะ bicep curl เนี่ยบวกกับหมุนตัวไป แขนก็จะอยู่ในมุมที่หงายออกอย่างนี้นะครับ ถ้ามองกล้องด้านหน้าเนี่ยจะเห็นท้องแขนผมเต็มๆเลย แต่ถ้าผมคว่ำแล้วขึ้นเนี่ยมันจะเป็นคนละมุมเลย ท้องแขนผมจะชี้ไปด้านหลังเลยเนาะ เห็นไหมหัวไหล่หมุนออกนะครับ external rotation พับ ขึ้นนะครับ ตอนลงก็เหมือนกัน ตอนลงก็ต้องเก็บมุมนี้ไว้ เก็บมุม external rotation ไว้ แล้วค่อยไป ปล่อยตอน impact นะครับ อ่า bicep curl ขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนลงนะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยออกนะครับ ถ้าใครทำผิดก็คือจะเป็นท่านี้ ขึ้น ตอนลงก็ คว่ำลง internal rotate คว่ำลง แล้วก็หมุนลงนี้ ก็ทำให้ control สามอย่างไม่ได้ contact ระยะทิศทางเนี่ย control อะไรไม่ได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่มีขวดน้ำหนึ่งขวดเนี่ยฝึก bicep curl หมุนตัวขึ้น หมุนลงแล้วค่อยเหยียดออก bicep curl หมุนตัวขึ้น หมุนลงแล้วค่อยเหยียดออกนะครับ เพียงแค่คุณฝึก drill นี้นะครับ drill bicep curl เนี่ยครับรู้จักการทำงานของแขนขวา ก็จะช่วยคุณ ตีมีประสิทธิภาพ โล control ดีขึ้น ระยะไกลขึ้น ทิศทางควบคุมได้ง่ายขึ้น คราวนี้นะครับวิธีฝึกนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับ การทำงานของแขนขวาไปแล้วนะครับ วิธีฝึกอย่างที่หนึ่งเลยครับ เราต้องเริ่มจากการ set up ให้ถูกต้องก่อนนะครับหมุนแขนออกดึงแขนเข้ามา คว่ำมือลงจับ grip เนี่ยวิธีการเช็ค point ที่หนึ่งก็คือจับ grip ให้ได้ท่านี้ก่อนแขนขวาศอกชี้เข้าพุงก่อนอันนี้สำคัญมากๆนะครับ พอได้ท่านี้เสร็จปุ๊บนะครับ ท่าที่สองนะครับ ขึ้นไปนะครับ ผมจะให้จับไม้กอล์ฟมือเดียวก่อนนะมาจับแขนขวามือเดียวขึ้นมานะครับ ให้ศอกนะครับชี้ลงมาที่พื้น เนาะอ่าศอกชี้ลงมาที่พื้นนะครับ แสดงว่าหัวไหล่ยังหมุนเป็น external rotation อยู่ ท่านี้นะครับ ถ้าจับไม้กอล์ฟถูกแล้ว แล้วจับมือเดียวแล้วยังหมุนแล้วหัวไหล่มันยังไม่ชี้พื้น หัวไหล่ยังชี้ไปทางอื่นอยู่ยังชี้ออกไปนอกตัวอยู่อย่างเงี้ยครับ แสดงว่ายังขึ้นมาไม่ถูกนะครับ ยังไม่ได้เป็น bicep curl แบบที่เราคุยกันเนาะต้องเป็นท่านี้ขึ้นมานะครับ ไหล่ชี้ลงมาที่พื้นนะครับแถวแถวเท้าขวาเนี่ยครับ ท่านี้นะครับ คราวนี้มาจับสองมือ ก็ ทำท่าเดียวกันนะครับ ก็คือจับ grip ให้ถูกนะครับหงายท้องแขนออกหมุนมือลงมา ขึ้นไม้มา ให้ศอกชี้ลงมาที่พื้นนะครับอ่ะเราจะจัด setup นะครับของแขนขวานะครับตั้งแต่ setup จนไปถึง backswing นะครับ downswing เราจะไม่พยายามทำอะไรกับมันนะครับเพราะว่าหนึ่งอะครับมันมีเวลาแค่เสี้ยววินาทีนะครับระหว่างไม้กอล์ฟที่เดินทางจาก จุด top swing จนมาถึงลูกเนี่ยมีเวลาน้อยเกินไปในการที่จะทำให้ร่างกายมันขยับมุมได้ถูกต้องนะครับถ้าเราจะ setup ดี backswing ดี downswing ก็มีโอกาสที่จะส่งผลไปถึง move ให้ดีด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิธีฝึกนะครับศอกชี้ท้องนะครับอ่าแล้วก็คว่ำมือลงนะครับแล้วเราก็จะขึ้นมานะครับ เช็คว่าศอกชี้ลงมาที่พื้นนะครับและก็ค่อยหมุนตัวลงไปตี ปึ้ง อ่าเนี่ยครับเริ่มจากการทำ pause ก่อนนะครับเริ่มจากการทำวิธีที่ขึ้นมาหยุดไว้นะครับหันมาเช็คก่อนหันกลับมามองลูกกอล์ฟและหมุนลงไปตี นะครับเพื่อจะรักษาตำแหน่งของแขนขวาที่ถูกต้องนะครับพอทำได้แล้วนะครับก็ให้เริ่ม เป็น step ที่สองนะครับก็คือไม่ต้อง pause ละขึ้นมา แล้วก็ไปเลยนะครับขึ้นมาแล้วก็ไปเลย การทำ step นี้นะครับเราจะใช้ speed แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวิงจริงๆก่อนนะครับ step สุดท้ายนะครับ step ที่สามนะครับหลังจากที่ทำหนึ่ง สองได้แล้วนะครับสามก็คือการทำแบบ full speed full swing เลยแต่ต้องเริ่มจากแขนขวาที่อยู่ถูกมุมก่อนนะฮะหมุน external rotation ของหัวไหล่นะครับหงายท้องแขนขึ้นศอกจิ้มพุงนะฮะแล้วก็เป็น full speed ไปเลย อ่าเพียงแค่นี้นะครับทำสาม step นะครับก็จะทำให้ท่านตีลูกกอล์ฟได้ มีคุณภาพนะครับ contact ดี ลูกออกไปดีทิศทางดีระยะดีสามอย่างนะครับ